สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ 11-15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม 46 ครั้ง 50 ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวน 5 รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 483,806 บาท 14 สตางค์ พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างและเสร็จจำนวน 2 รายสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน 23,500 บาท เมื่อวันที่ 13-14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมการติดตามและประเมินผลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ของกองนโยบายและแผนงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตามภารกิจของกรมในระบบคอมพิวเตอร์รวมถึงการรับฟังปัญหาและอุปสรรคจากการทำงานด้านคุ้มครองแรงงานด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบด้านความปลอดภัยในการทำงานด้านแรงงานสัมพันธ์ด้านสวัสดิการแรงงานและด้านมาตรฐานแรงงานไทยและลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการบริษัทนำชาวประเทศไทยจำกัดตั้งอยู่เลขที่ 59/4 หมู่ที่ 10 ตำบลหนองอ้อ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวขวัญฤทัยใจยอดนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาววิมลสิริสุทธิปิยโรจน์นักวิชาการแรงงานจัดโครงการส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยประสานความร่วมมือการบูรณาการร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 7 ราชบุรีเพื่อส่งเสริมให้เครือข่ายแรงงานนอกระบบมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มแรงงานในงานเกษตรกรรมจำนวน 35 คนณกลุ่มเกษตรปลอดภัยบ้านหนองแกตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายสันทิติตาลเพชรนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาวทิพวารีซ่อนยิ้มนักวิชาการแรงงานร่วมตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมปรึกษาหารือแนวทางมาตรการต่างๆเพื่อรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตณบริษัท NC Coconut จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 89 หมู่ที่ 12 ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีโดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานคณะตรวจเยี่ยม เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางรพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 3 ประจำเดือนมีนาคมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อร่วมติดตามผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมและนโยบายที่สำคัญของกรมรวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติและหน่วยงานในสังกัดและร่วมแสดงความยินดีแก่นายสมพศกวางแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานในโอกาสที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงเมื่อวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีโดยมีนางโสภาเกียรตินิริชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางรพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดครั้งที่ 1 เพื่อร่วมกำหนดนโยบายและจัดทำแผนพัฒนาสถิติระดับจังหวัดสนับสนุนการดำเนินการเชื่อมโยงและเปลี่ยนข้อมูลจากส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีข้อมูลสถิติที่สำคัญใช้สนับสนุนการตัดสินใจของจังหวัดที่สัมพันธ์กับประเด็นการพัฒนาจังหวัดการดำเนินการพัฒนาระบบข้อมูลให้เป็นดิจิทัลเพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐณห้องประชุมแควอ้อมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดราชบุรีโดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม ยกระดับคุณภาพแรงงานให้พี่น้องแรงงานได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ห่วงใยแรงงานทุกคน